ร้อน วันนี้ป้าเดียก็มาซ้ำข้าวหรือซ่อมข้าวเนาะ นี่เลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ นี่ นี่ซ่อมข้าว เอ้า รากโผล่ เออ เนาะ นี่ค่ะ วันนี้ฝนตกอ่ะ แต่ก็ร้อนนะ ร้อนอยู่ มองไม่เห็นหน้าตัวเองหรอก อืม ฝนตกลินลิน มันไม่ร้อนนะ มันไม่ร้อนก็จริงอยู่ แต่ว่ามันอม อมมากเลย แดด แดดมันอม ฝนตก แต่แดดร้อน มาอยู่กลางทุ่งอ่ะเนาะ แต่ลมพัดนะเพื่อนๆดู ลมพัด วิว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  แต่เราร้อนแต่เราใช้เหงื่อเนาะ ออกแรง มันก็เลยร้อน เหงื่อซกเลย นี่ค่ะ วันนี้เราก็มาซ่อมข้าวก่อนกันละกัน ตอนแรกว่าจะมาเนี่ย เอาหญ้าด้วย เพื่อนๆว่ากอหญ้ากับกอข้าวมันต่างกันตรงไหน เห็นไหม เหมือนกันเลย ใบก็เหมือน เห็นใบข้าวยัง เห็นใบอันนี้ใบหญ้านะ หญ้ากอมันจะเป็นสีแดงๆ มีป้องๆนะคะ อันนี้จะเป็นกอข้าวนี่ กอข้าวเหมือนกันเลยเห็นไหม กอข้าวกอหญ้าเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังก็ต้องมาเอาหญ้าอีก หญ้าเป็นกอแดงๆ แล้วก็ซ่อมไป ถอนหญ้าไป ไม่เป็นไร ร้อนมาก ร้อนจริงๆนะคะเนี่ย ฝนก็ตก พี่เสร็จดอนนั้นแล้วพอก่อนเด้อ เที่ยงแล้วไปหาข้าวกินกันเถอะ <laughs> หาข้าวกินก่อนเนาะ แล้วก็หาเรื่องแต่ขึ้นขึ้นคันนา นี่เลย ไม่ไหว ตึงขาไปหมด ซ่อมข้าวทีนึงก็ตึงขา พรุ่งนี้จะลงมาซ่อมได้อีกไหมเนี่ย ยังโหว่อยู่เลยเห็นไหมเพื่อน โหว่อยู่เลย เดี๋ยวนะไปเดี๋ยวขึ้นคันนาก่อนนะ วันนั้นตกคันนา ลื่นป้าบ ตกคันนา แต่วันนี้จะไม่ให้ตกคันนาอุ๊บ เลยค่ะ